สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เราเจอกันตอนพุธกลางวันนี่ชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้อีกประมาณชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมง ก็ผมว่าจะต้อง ดูบท8บท9เฉพาะวันนี้กับพรุ่งนี้แหละครับ แล้วสัปดาห์หน้า ผมเลือกจะเอาบทที่11นะครับ เรื่องวัฏจักร ต้นกำลังไอน้ำนะครับ Rankine Cycle กับ วัฏจักรการทำความเย็นแบบอัดไอครับ มาดูกันนะครับ <coughs> มันก็จะได้ปิดภาพของ Thermo 1นะครับ ว่าการเอา ความร้อนไป สร้างเป็นงานที่ เกิดประโยชน์ กับการเอางานมาเคลื่อนย้ายความร้อนเนี่ย ซึ่งเป็น มุมกลับของ thermo เนี่ยนะครับ มันเอาไปใช้งานยังไงนะครับ ในการทำงาน ด้านวิศวะที่เดี๋ยวเราจะต้องจบไปทำนะครับ พอเราดูบทที่11เนี่ยก็จะ ชัดเจนแหละเห็นภาพว่าเรียนไปทำอะไรกันในวิชานี้นะครับ ทีนี้บทที่10ที่ข้ามไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของ exergy นะครับ มันจะเป็น concept เรื่อง ว่าเราเนี่ยนำทรัพยากรพลังงานหรือว่าทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมาใช้งาน อย่างคุ้มค่าหรือไม่นะครับ ซึ่ง อย่างเราพูดเป็นคำบรรยายอ่ะมันก็เป็นเชิงนามธรรมใช่ไหมครับว่าใช้คุ้มไม่คุ้มใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราวิเคราะห์ในรูปของ exergy เนี่ย มันจะบอกได้เป็นตัวเลขเลยนะครับว่า <coughs> มันจะบอกได้เป็นตัวเลขเลยว่า ใช้คุ้มหรือไม่มีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับผ่านทางคุณสมบัติตัวหนึ่งที่เรียกว่า exergy นะครับ ตัว exergy เองเนี่ยมันจะมองว่าการนำทรัพยากรพลังงานในธรรมชาติมาใช้ประโยชน์เนี่ย อันนี้คือความเข้าใจผมนะครับเพราะว่า ปกติ เวลาเราเรียน thermo กันนะเรามักจะข้ามเรื่อง exergy กันไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆมันเป็นหัวข้อที่เป็นประโยชน์แล้วก็ใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่อง วิเคราะห์ ภาพใหญ่ภาพระดับแมกโครนะครับที่ว่าจะต้องทำเรื่อง แหล่งพลังงานพลังงานทดแทนอะไรพวกนี้จริงๆมันต้องดูในแง่ exergy กันหมดเลยนะครับ คือในความเข้าใจผมเนี่ย ซึ่งก็แน่นอนนะผมเชื่อว่าผมเข้าใจถูกแหละว่า exergy เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่บอกว่า แหล่งพลังงานในธรรมชาติมันมีศักยภาพในการผลิตงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วถ้าเราเอาทรัพยากรนั้นมา ผลิตงาน ให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุดเมื่อเทียบกับศักยภาพของมันเนี่ย ในแง่ของเทอร์โมไดนามิกเนี่ยหรือว่าในแง่ของ exergy เนี่ยมันก็ถือว่าเราเอาทรัพยากรธรรมชาติมาใช้อย่างคุ้มค่านะครับ พอนึกภาพออกมาเนี่ย เรามีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติอยู่ใช่ไหมเช่นบ่อน้ำมันบ่อก๊าซธรรมชาติอะไรแบบนี้นะครับถ่านหินอย่างเงี้ยนะหรือว่า มีไม้ฟืนอยู่กองหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ตัวมันเองเนี่ยในแง่ทางทฤษฎีเนี่ยมันจะมีศักยภาพในการเปลี่ยนรูปความร้อนให้เป็นงานเนี่ยสูงสุดอยู่ค่าหนึ่งนะครับ สูงสุดก็อย่างเช่นสมมุติเราเอาไปต้มน้ำอะไรเงี้ยนะครับเราก็รีดมันจน เรารีดไอน้ำจนกระทั่งมันลงมาที่ ความดันอุณหภูมิบรรยากาศอะไรแบบนี้นะครับเราก็จะได้งานออกมาสูงสุดเลยแบบนี้นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันก็จะมีการสูญเสียในระหว่างกระบวนการการสูญเสียในวัฏจักรอะไรแบบนี้นะครับตามจุดต่างๆอะไรแบบนี้ มันก็จะทำให้เราผลิตงานออกมาไม่ได้ มากเท่ากับทางทฤษฎีหรือว่าศักยภาพที่มันควรจะเป็นทางทฤษฎีนะครับ เราก็จะจับสองสิ่งนี้เทียบกันนั่นแหละว่าในทางทฤษฎีแล้วเราควรจะรีด พลังงาน ออกมาให้เป็นงานได้สูงสุดเท่าไหร่เนี่ยตั้งไว้นะครับอันนี้เป็นตัวเทียบ แล้วก็วิเคราะห์ว่าของจริงแล้วเราผลิตงาน ที่เป็นประโยชน์ได้จริงๆเท่าไหร่ก็ไปเทียบกับ ตัวศักยภาพนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครถามผมว่า exergy คืออะไรนะexergy คือศักยภาพ ของ แหล่งพลังงาน ว่าสามารถผลิตงานได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ นั้นในแง่ของ exergy เนี่ยมันก็จะมองว่า เราเอาทรัพยากรธรรมชาติคือพลังงานเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นงานได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ exergy มองเรื่องการเปลี่ยนความร้อนให้เป็นงานนะครับ ทีนี้มันก็จะมีคำถามต่อไปอีกแหละว่าแล้วถ้าเกิดเราเอาแหล่งความร้อนเอาอุณหภูมิ มา โทษเอาแหล่งความร้อนมาสร้างความร้อนสร้างความอบอุ่นให้เราอะเช่นเราเผาฟืนเราผิงไฟอย่างเงี้ยนะครับเพื่อสร้างความอบอุ่นเนี่ย มันไม่ได้เป็นการเอาทรัพยากรธรรมชาติมาผลิตงานนะ ในแง่นี้นะถ้าเราวิเคราะห์ตามเส้นทางของ exergy นะเราจะบอกว่า เรา ใช้พลังงานไม่คุ้มค่านะครับ ก็คือเรียกว่าประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรพลังงานเป็นศูนย์เลยนะในแง่ของ exergy นะครับ เพราะว่า exergy มองเรื่องการเปลี่ยนความร้อนให้เป็นงานนะครับไม่ได้มองเรื่องเอาความร้อนมาให้ประโยชน์ในรูปความร้อนนะครับ ก็มันก็เป็นมุมมองที่ดีนะคือถ้าสนใจก็ไปดูคลิปสอนเอานะครับในบทที่10แต่ของเราพอดีมันเหลืออาทิตย์เดียวผมก็เลยเลือกว่างั้นผมปิดวิชานี้ด้วยบทที่11ดีกว่านะครับ จะได้เห็นว่าที่เราเรียนมาทั้งเทอมอ่ะเดี๋ยวตอนเอาไปทำงานจริงๆมันจะต้องไปยุ่งกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ อ่ะทีนี้ลองดูว่าวันนี้จะทำได้สักกี่ข้อนะ เราสลับไปดูบทที่9บ้างนะครับคือ8กับ9เนี่ยจริงๆมันก็ต่างกันแค่เป็นระบบปิดระบบเปิดนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปแยกกันเลยเพราะว่า จริงๆมันไม่ควรจะแยกตั้งแต่ช่วงแบบบท5บท6แล้วแหละ แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรแยกก็เพื่อให้เราค่อยๆย่อยเนาะค่อยๆทำความเข้าใจไปในแต่ละส่วนนะครับ ทีนี้ ลองดูนะ1ชั่วโมงจะทำได้กี่ข้อ คุณเหลือสัปดาห์ อ๋อเหลือพรุ่งนี้ใช่ไหมถ้าเป็นบท8บท9คุณทำถ้าคุณทำโจทย์ด้วยตัวเองแล้วสงสัย ตรงไหนอ่ะ ก็ สงสัยข้อไหนอยากให้ทำข้อไหนให้ดูก็บอกนะครับเพราะว่าถ้าให้ผมเลือกข้อผมก็เลือกข้อง่ายๆมาทำให้ดูแหละนะครับแล้วผมก็เก็บข้อยากๆไว้ออกข้อสอบ ข้อ 9.84 นี่เป็น steam turbine นะครับ มีทางเข้านะเป็นน้ำนะครับ คือเขาไม่จำเป็นต้องบอกเราหรอกนะว่ามันเป็นไอน้ำเป็นอะไรอย่างนี้นะครับคือเขาพูดในรูปของสารทำงานว่ามันเป็นน้ำนะครับ สถานะคุณต้องไปดูเอาเองนะครับ บอกว่าเข้ามา2กิโลกรัมต่อวินาทีนะครับ ถ้าจะแปลงเป็นตันต่อชั่วโมงคือไอนะ อัตราการผลิตไอน้ำนะถ้าเป็นภาษาที่เราพูดกันในโรงงานนะครับ เราจะพูดกันว่า boiler ลูกนี้ผลิตไอน้ำได้กี่ตันกี่ตันอะไรแบบนี้นะครับไอ้คำว่าตันที่ว่าเนี่ยคือตันต่อชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นในเลขนี้2กิโลกรัมต่อวินาทีเนี่ย มันคือเท่าไหร่แล้วเนี่ย ถ้าต่อชั่วโมงมันก็ต้องคูณ 3,600 ใช่ไหม ก็คือ 7,200 อย่างอันนี้ถ้าเป็นในโรงงานเขาก็จะพูดว่า เป็น boiler ที่มีกำลังการผลิตไอน้ำ 7.2 ตันอะไรแบบนี้นะครับ นี้เราก็ต้องรู้เองว่าอ๋อ 7.2 ตันนี่หมายถึง 7.2 ตันต่อชั่วโมงเว้ยนะครับ อ่ะก็2กิโลกรัมนะครับเข้ามาที่ความดันเท่านี้นะครับ 1,000 กิโลปาสคาลอุณหภูมิเท่านี้ เราเห็นเลขเนี่ยเราควรจะชินได้แล้วนะครับแล้วก็ควรจะเดาได้แล้วแหละว่าอันนี้เป็น superheated steam นะครับ เขาให้ความเร็วมาด้วยนะ15 เมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้ถ้าจะ ให้รู้สึกเร็วๆว่าอันนี้มันเร็วหรือช้าแค่ไหนเราก็ปรับหน่วยให้มันเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมเพราะว่า ประเทศไทยเราใช้ ความเร็วในการขับรถยนต์เนี่ยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมถ้าเราแปลงตรงนี้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเราจะรู้สึกได้ดีกว่าใช่ไหมครับว่าเร็วช้าแค่ไหนนะครับ จะแปลงตรงนี้ให้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คูณ 3.6 ครับ ผมก็คูณเร็วๆนะผมคูณ 4 แล้วกันนะ อันนี้ก็15 4 60ใช่ไหมอันนี้ก็ความเร็วเฮ้ยใช่ปะ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคูณ 3,600 แล้วเมตรแปลงเป็นกิโลก็หารพันถูกแล้วก็คูณ 3.6 นะครับก็ผมปัดเป็น 4 นะ15 4 60อันนี้ก็คงประมาณแบบ50กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนทางออกนะ ออกที่ความดันเท่านี้อุณหภูมิเท่านี้นะครับ อันนี้ผมก็เดาว่ายังเป็นไอร้อนยิ่งยวดอยู่นะ เพราะว่าผมรู้ว่า ความดันประมาณนี้ความดันประมาณ1บาร์หรือว่าใกล้ๆ1บรรยากาศเนี่ยน้ำมันเดือดที่ประมาณ100องศาเซลเซียสใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันสูงกว่า100องศาเซลเซียสอ่ะก็แปลว่ามันคงเป็นไอร้อนยิ่งยวดอยู่แหละนะครับ very low velocity ความเร็วต่ำมากก็อันนี้ก็คือศูนย์นั่นแหละนะครับความเร็วเป็นศูนย์ คือเขาให้ความเร็วมาเนี่ยไอเทอมที่เป็น อะไรนะพลังงานที่เข้ามากับมวลนะครับ ไอ m.h เนี่ย จริงๆ m.h ตัวนี้มันต้องบวกพลังงานจลน์ใช่ไหม แล้วก็บวกพลังงานศักย์ใช่ไหมครับ ทุกทีเราก็จะละ2เทอมหลังไปใช่ไหมไอพลังงานจลน์พลังงานศักย์ใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อนี้เนี่ย พอเขาให้ความเร็วมาแปลว่าอะไร อันนี้ต้องเอาไว้เนาะตัดได้แต่อันนี้นะครับ โอเคไหมครับ เขาให้หากำลังที่ผลิตได้นะครับแล้วก็อัตราการ เกิดขึ้นของ entropy นะครับ rate of entropy generation นะ ก็ อ่ะลองดูนะถ้า เราทำอันนี้ก็วิเคราะห์ก่อนแหละว่าวาดรูปก่อนแล้วกันอันนี้จริงๆในหัวเราก็ต้องรู้เลยแหละว่าเป็นระบบเปิดใช่ไหมครับแล้วก็เป็น steady state ใช่ไหมเพราะมันเป็นกังหันใช่ไหม วาดรูปนะครับผมก็จะวาดรูปแล้วก็ใส่ข้อมูลที่ โจทย์ให้มานะครับว่ามีอะไรบ้าง turbine นะครับเป็น expansion process นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะ เข้าเล็กออกใหญ่นะครับ แล้วเราก็ตีอันนี้เป็น control volume เรานะ เราก็จะเห็นมวลเข้ามวลออกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นระบบเปิดแหละเนาะแล้วก็ เป็น steady state เพราะว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนใช่ไหมไอตัวสภาวะที่แต่ละตำแหน่งของระบบมันไม่เปลี่ยน ทางเข้าทางออกมีทางเดียวนะ เพราะฉะนั้น m dot ก็ ไม่จำเป็นต้องไปเขียนว่าเป็น m dot i m dot e อะไรแบบนี้นะครับ ก็ แบบนี้ สภาวะมีความดันนะครับ ความดันขาเข้า 1,000 นะครับ แล้วก็อุณหภูมิขาเข้านี่ 350 นะครับ แล้วก็นี่มีความเร็วมาด้วยนะครับ ทิ้งไม่ได้นะเขาให้มาเราก็ต้องใช้นะครับ ส่วนทางออกเนี่ย ก็ ความดันขาออกก็ 1 บาร์นะครับ 100 กิโลปาสคาล ทีขาออกก็ 150 นะครับ แล้วความเร็วก็เป็น0เนาะเพราะว่า เขาบอกว่า low velocity นะ สิ่งที่ถามนะครับ เขาถามว่างาน ที่ผลิตได้เป็นเท่าไหร่นะ แล้วก็ entropy generation นะเข้าใจว่าเป็นตัวนี้นะครับ S gen ที่อยู่ในสมการสมดุล entropy อะนะครับ อ่ะไล่สมมติฐานครับ ดูซิว่ามีอะไรบ้าง ที่เราควรจะ ไล่ๆไว้ก่อนนะครับ อันแรกก็เราไล่เรื่องระบบก่อนแล้วกันนะ ว่าเป็นระบบเปิดนะครับ แล้วก็เป็น steady state นะครับ ระบบเปิดเพราะเราตีขอบเขตระบบแล้วเราเห็นมวลวิ่งเข้าวิ่งออกใช่ไหมครับ steady state ก็คือสภาวะ เวลาเปลี่ยนสภาวะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็เขาไม่ได้ให้ข้อมูลว่าสภาวะมันเปลี่ยนยังไงนี่นาใช่ไหม แล้วก็ ละ เดลต้าของพลังงานศักย์นะครับ แต่พลังงานจลน์ละไม่ได้ อันนี้ ถ้าเราไม่ตั้งสมมติฐานว่าเป็น adiabatic process เนี่ยมันจะคิดไม่ออก เพราะว่า ไม่อย่างนั้นตัวแปรความร้อนมันจะเป็นตัวแปร เกินมาตัวหนึ่งนะครับ สมการเราไม่พอใช้นะครับ นึกออกไหมในสมดุลพลังงานนะครับ พลังงานเข้าเข้ามากับความร้อนเข้ามากับมวลใช่ไหมครับ พลังงานออกออกไปกับมวลกับออกเป็นรูปของงานใช่ไหมเท่ากับ dE by dt เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ งานเราก็ไม่รู้นะครับ ความร้อนเราก็ไม่รู้อีกเนี่ยมันคิดไม่ออกแล้วนะครับ มันเหลือสมการเดียวนะครับ เพราะว่าสมดุลเอนโทรปีมีไปก็ ช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าเกิด เราไม่ตั้งสมมติฐานเรื่อง adiabatic นะครับ นะสมมุติเป็น Adiabatic นะครับ หรือว่าจะหุ้มฉนวนอะไรเงี้ยนะครับ ก็สมมุติไป เนาะซึ่งอันนี้มันจะทำให้เรา ตัดตัวนี้ออกไปได้นะแล้วเราก็จะมีสมการเดียวที่เอาไว้หา สมดุลพลังงานก็จะเอาไว้หาตัวแปรตัวเดียวที่เราต้องการรู้คือกำลังนะครับ หมดแล้วมั้ง หมดไหม หมดดินะครับเดี๋ยวนึกอะไรออกค่อยกลับมานะครับ ก็เหลือ ลองไล่สมการนะครับที่เรา น่าจะต้องใช้นะครับ สมดุลมวลตัดทิ้งไปเลยนะเพราะว่ามวลเข้ามวลออกมีทางเดียวนะครับก็ไม่รู้จะเขียนสมดุลมวลไปทำอะไรนะครับ แล้วก็สมดุลพลังงานใช่ไหม อันนี้เป็นสมดุลพลังงานของ ระบบเปิดที่เป็น steady state นะครับมันก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหม Q ความร้อนคือเข้ามากับโทษพลังงานเข้าใช่ไหมเข้ามาทางความร้อนและเข้ามากับมวลนะครับ โดยมวลเนี่ยที่พาเข้ามาก็จะมีพลังงานในตัวมันคือ enthalpy ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกกับ อะไรนะพลังงานจลน์ใช่ไหม เนาะเราตัดพลังงานศักย์นะขี้เกียจนะครับ แล้วก็ลบกับที่ออกไปกับมวลนะครับ ออกไปกับมวล ครับ ออกไปกับมวลเอาลืมไปว่ามวลมันมีตัวเดียวนะ เราก็ มี m dot อย่างเดียวก็ได้ออกไปกับมวลก็จะมี อะไรนะ he ใช่ไหมลบ พลังงานจลน์ใช่ไหมครับ แล้วก็ออกไปในรูปของงานใช่ไหมครับ อันนี้ต้องเท่ากับ dE by dt เป็น0ใช่ไหม โอเคไหมครับ แล้วก็ ต้องมีสมดุล entropy นะครับ สมดุล entropy ก็ entropy ที่เข้านะครับเข้ามาทางความร้อนเนาะ ก็คือ Q ส่วน T ใช่ไหม การอัตราการถ่ายเทความร้อนเทียบกับอุณหภูมิณจุดที่มันเกิดการถ่ายเทความร้อนนะครับ บวกกับ entropy ที่เข้ามากับมวลนะครับ mi แล้วก็SI ใช่ไหมออกไปกับมวลใช่ไหมครับ MIS m dot แล้วก็ SE นะครับ งานไม่เกี่ยวอะไรกับ entropy นะครับแล้วก็บวกกับ entropy ที่เกิดขึ้นอันนี้ก็คือ ที่เขาถามนะครับ เท่ากับ ds by dt เป็น0นะครับ S gen เนี่ยเกิดจากอะไรก็เวลาเราเขียนลงไปเนี่ย เราก็ต้องเรียกว่านึกได้ในใจอยู่นะครับว่าไอ้ S gen ตัวนี้นะ มันเกิดจาก ความย้อนกลับไม่ได้ของกระบวนการนะครับปัจจัย4ตัวนะที่เราให้ท่องๆกันนะครับ แรงเสียดทานการขยายตัวแบบไม่มีการยึดเหนี่ยว การละลาย การผสมกันของสาร2ชนิดนะครับแล้วก็การถ่ายเทความร้อนที่เราเห็นเดลต้า T ชัดเจนนะครับ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องหาตัวนี้ใช่ไหม ซึ่งถ้าเกิดเราหา entropy ขาเข้าขาออกได้มันก็จบแล้วเนาะเพราะว่าตัวนี้ ที่เราบอกว่าเราต้องสมมุติอะให้มันเป็น adiabatic อะไม่งั้นมันคิดไม่ออกเลยนะครับ ใช่ไหมคือถ้าอ่ะลองดูนะ ถ้าเรามีสองสมการนี้ใช่ไหม m dot นี่โจทย์ให้มานะครับ แล้วก็ สภาวะทางเข้าอุณหภูมิความดันมาหมดแล้วนะครับ ตัวนี้รู้นะ ความเร็วขาเข้ารู้นะครับ ขาออก ก็ความดันอุณหภูมิให้มาหมดแล้วนะครับ ไอ้นี่ก็เป็นศูนย์นะครับอ่ะอันโนนมีสองตัวคือความร้อนกับงานถูกไหมครับอันโนนมีสองตัวนะ พอไปดู entropy นะครับ อุณหภูมิณจุดเกิดเหตุเขาก็ไม่ได้ให้มาเนาะ อุณหภูมิสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยหรือว่าอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมนะครับ ในกรณีนี้ เพราะว่าตัวนี้เป็น heat loss นะครับ ที่ออกแบบความร้อน ที่สูญเสีย สู่สิ่งแวดล้อมไอ้นี่รู้อันนี้รู้นะครับ ทางเข้าทางออกรู้ความดันอุณหภูมิหมดเลยนะ เพราะฉะนั้น entropy ตัวนี้เปิดตารางได้ ก็จะเหลือ unknown คือตัวนี้ กับสมมติ T นี่มั่วเอาใช้อุณหภูมิสิ่งแวดล้อมเช่นแบบ 25 องศา 30 องศานะครับ สมมติตรงนี้เรามั่วได้ ก็แปลว่า unknown มีตัวไหนล่ะครับ ก็มี S gen ใช่ไหม แล้วก็มีตัว Q ใช่ไหม ถูกไหม จากสมการสมดุลพลังงานเมื่อกี้ unknown ก็มีตัวนี้นะครับ แล้ว Q ก็เป็นตัวซ้ำใช่ไหม มันก็คือ 2 สมการ3 unknown นะคุณแก้ไม่ออกหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละเราถึงต้องตั้งสมมติฐานว่า เป็น adiabatic process นะครับ ในการทำงานจริงคุณก็ต้องทำอะไรแบบนี้แหละนะ วัดได้วัดนะครับ อันเนี้ยจริง ๆ มันประเมินไม่ยากนะครับ ถ้าคุณ เดี๋ยวพอคุณได้เรียนพวก heat transfer อะไรแบบนี้คุณก็จะประเมินได้ว่าไอ้ความร้อนสูญเสีย ด้วยการพาด้วยการแผ่รังสีอย่างเงี้ยนะครับ มันเท่าไหร่อันนี้จริง ๆ ประเมินได้ เนาะแต่บนกระดาษก็ลำบากหน่อยนะครับอ่ะอันนี้เราไล่เรียงโจทย์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าวิธีทำนะครับ